และในวันนี้ผมก็จะพามาชมรถถังที่เป็นของรางวัลใหญ่จาก BattlePass Season สอง มันจะคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชมกันใน Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง RAAC Review ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด Royal Australian Armour Corps หรือ RAAC ได้รับการเติมเต็มด้วยรถถัง Centurion Mark สาม และ Mark ห้า ซึ่งมาจากราชอาณาจักรและภูมิภาคอื่น ๆ ที่อังกฤษควบคุม ในตอนท้ายของยุค หกสิบ รถถัง Centurion ทั้งหมดได้รับการอัปเกรดดัดแปลงให้เป็น Mark ห้าทับหนึ่ง มีการติดตั้งปืน เอ็ม สอง เอช บี และห้องผู้การใหม่ ตลอดจนถึงการเชื่อมแผ่นเกราะเพิ่มเติมซึ่งหนา ห้าสิบจุดแปด มิลลิเมตร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ออสเตรเลียได้ประกาศนำกองทหารของตนเข้าสู่สมรภูมิสงครามเวียดนาม สำหรับภารกิจนี้รถถัง Centurion ได้ติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการมองเห็นตอนกลางคืนเพิ่มเติม ไฟฉาย ไอ อาร์ แบบถอดได้ติดตั้งบนด้านหน้าป้อมปืน คนขับพลปืนและผู้บัญชาการ ทั้งหมดได้รับอุปกรณ์อินฟราเรดสำหรับการมองเห็นตอนกลางคืน แต่รถถัง Centurion นั้นหนักเกินไปสำหรับสะพานในเวียดนามใต้ส่วนใหญ่ การต่อสู้ที่โดดเด่นที่เกี่ยวข้องกับ RAAC Centurion รวมถึงการป้องกันฐานยิงคอรัลและบาร์มอรัล ซึ่ง RAAC Centurion เป็นเครื่องมือในชัยชนะของออสเตรเลีย RAAC Centurion ถูกถอดออกจากเวียดนามในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และถูกแทนที่ใน RAAC โดยเลเพิร์ดหนึ่งเยอรมันไม่นานหลังจากนั้น ในช่วงเวลาที่ต่อสู้ในเวียดนาม สี่สิบสอง คันจาก ห้าสิบแปด คัน ได้รับความเสียหายจากการสู้รบ ซึ่ง หก คันไม่สามารถซ่อมแซมได้ อย่างไรก็ตามมีพลรถถังของ Centurion สอง คนเท่านั้นที่ถูกสังหารในความขัดแย้งนี้ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม War Thunder ครับผม เป็นเกมฟรีนะ ถ้าหากใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สามารถเข้าไปสมัครแล้วก็ดาวน์โหลดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผม เป็นเกมฟรี โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง อ่า RAAC นะครับผม รถคันนี้นะผมก็เป็นรถถังจากกิจกรรม Battle Pass Season สอง นั่นเองนะ เป็นของรางวัลใหญ่จาก Battle Pass Season สอง นั่นเอง Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง ก็เป็นรถถังสัญชาติออสเตรเลียนะครับผม ก็จะอยู่ในสายของอังกฤษตรงนี้ครับ ถ้าเรามาดูสเปคคร่าวๆข้างบนซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงกันกับตัว Centurion Mark สาม ในสายวิจัยอยู่พอสมควรนะครับ แต่จริงๆแล้วมีจุดเล็กๆน้อยๆหลายจุดในตัว Mark ห้า ที่ค่อนข้างแตกต่างกับ Mark สาม อยู่นะครับ อย่างแรกก็คือเกราะตรงตัวถังตรงนี้นะครับ ที่จะมีความหนาเยอะกว่านั่นเอง เพราะว่าติดเกราะเสริมนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ไอ้ด้านข้างนะครับผมที่เห็นได้ชัดสุดก็คือไม่มีแผ่นเกราะเสริมนะครับ เนื่องจากในความเป็นจริงเนี่ยสมรภูมิในเวียดนามทำให้โคลนเข้ามาสะสมกันนะครับผม จึงทำให้ทหารออสเตรเลียเขาเอาแผ่นเกราะด้านข้างออก แล้วก็ได้มีการเพิ่มถังน้ำมันตรงนี้นะเพื่อเพิ่มระยะในการปฏิบัติงานนั่นเอง แล้วก็ตัว Mark ห้าทับหนึ่ง จะมี Night Vision นะผมส่วนตัว Mark สาม จะไม่มี แล้วก็ตัว Mark ห้าทับหนึ่ง จะไม่มี Smoke Grenade Launcher ที่อยู่ตรงป้อมปืนนะครับ อย่างตัว Mark สาม นี่ฮะเขาก็จะมีตรงนี้นะครับผม ตัว Mark ห้าทับหนึ่ง จะติดจุดห้าศูนย์ด้วยนะครับผม ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ Mark ห้าทับหนึ่ง มีน้ำหนักที่เยอะกว่านะ ส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ แล้วก็พลังในการยิงกระสุนปืนอะไรพวกนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมกับตัว Mark สาม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูสเปคกันแบบละเอียดกันหน่อยนะครับ Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง ก็จะเป็นรถถังพรีเมียมนะครับ รางวัล Battle Pass Season สอง โดยมี rank อยู่ที่ rank ห้าครับ มี Battle Rating อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ติดปืนใหญ่ขนาด แปดสิบสี่ มิลลิเมตร ยี่สิบ พี ดี อาร์ โอ คิว เอฟ Mark หนึ่ง Cannon นะครับ สามารถบรรจุกระสุนไปได้สูงสุด หกสิบสอง นัด แล้วก็จะมีปืนกลร่วมแกนนะครับ เป็นขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เอ็ม ทู เอช บี Machine Gun หรือว่าจุดห้าศูนย์นั่นเอง ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปืนค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ก็จะเป็นปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร แอล สาม เอ หนึ่ง Machine Gun หนึ่งกระบอกนะครับ กระสุน สามพันหกร้อย นัดนะครับ ส่วนจุดห้าศูนย์จะกระสุน สามพัน นัด แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกระบอกข้างบนตัวนี้นะครับ ก็เป็นปืน แอล สาม เอ หนึ่ง เช่นเดียวกัน หนึ่งกระบอกนะครับ กระสุน หนึ่งพัน นัด รวมเป็น สี่พันหกร้อย นัด ความเร็วในการหันป้อมปืนนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบ องศาต่อวิ โดยจะสามารถหันได้บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีมุมกดอยู่ที่ลบสิบ องศา มุมยกบวก ยี่สิบ องศา ความเร็วในการยกปืนขึ้นลงนะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ องศาต่อวิ แล้วก็มี Stabilizer เป็นแบบ two plane ครับ ศูนย์เล็ง gunner นะครับผมก็จะตอนเล็งปกตินะครับจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะครับ เอฟ โอ วี อยู่ที่ สิบห้า ตอนซูมนะครับจะอยู่ที่ หกจุดศูนย์ แล้วก็ เอฟ โอ วี อยู่ที่ สิบสอง องศาครับผม ส่วนศูนย์เล็งของ Commander นะครับจะไม่สามารถซูมได้นะครับ จะอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ แล้วก็ เอฟ โอ วี อยู่ที่ เจ็ด ครับ เวลาในการบรรจุกระสุนนะครับจะอยู่ที่ หกจุดสอง วิ เกราะของ Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง นะครับผม ด้านหน้าตรงตัวถังนะครับจะหนาอยู่ที่ เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ด้านข้าง ห้าสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ด้านท้าย สามสิบแปด มิลลิเมตรครับ ส่วนป้อมปืนนะครับข้างหน้าจะหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับจะหนาอยู่ที่ แปดสิบเก้า มิลลิเมตรครับผม เรามาไล่ดูกันแบบละเอียดกันหน่อยนะครับ ตรงตัวถังตรงนี้นะครับผม ก็จะตามที่โปรไฟล์เขาบอกเลยนะครับ เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร แต่จะมีเกราะเสริมตรงนี้ด้วยนะครับ ที่โปรไฟล์เขาไม่ได้บอกไว้ จะหนา ห้าสิบจุดแปด มิลลิเมตรครับ ส่วนเพจล่างก็เท่ากันนะผม เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร ด้านข้าง ห้าสิบจุดแปด มิลลิเมตร แล้วก็ด้านท้าย ก็จะมีตรงนี้นะครับผม สามสิบแปดมิลลิเมตรแล้วก็กล่องตรงนี้ สิบสองจุดเจ็ดมิลลิเมตรครับผม ส่วนป้อมปืนครับก็จะมีเกราะหลายแผ่นเลย จะมีตรงนี้กันก่อนนะครับ หนา สองร้อยมิลลิเมตรเลยนะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้ หนึ่งร้อยมิลลิเมตร ตรงกลางตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรครับ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตร แล้วก็ตรงด้านข้างนะครับผมบริเวณซอกคอ แปดสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้ แปดสิบเก้ามิลลิเมตรครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับผม ยี่สิบมิลลิเมตรครับ เกราะข้างบนตัวถัง ด้านหน้ากันก่อนนะครับผม ยี่สิบเก้ามิลลิเมตร แล้วก็ตะแกรงตัวนี้ แปดมิลลิเมตร ตรงนี้ สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ ห้ามิลลิเมตร ป้อมปืนนะครับผม ห้าสิบจุดแปดมิลลิเมตร ตรงนี้ ยี่สิบเก้ามิลลิเมตร ช่อง commander ตรงนี้ ยี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตร ด้านข้างตรงนี้ เก้าสิบมิลลิเมตรครับ เกราะภายนอก นะฮะ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะมีล้อตรงนี้ด้วยนะครับ หนา ยี่สิบมิลลิเมตร สองจุดนะครับผม แล้วก็แผ่นเกราะด้านข้าง สี่มิลลิเมตรครับ ตรงป้อมปืนตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ สี่มิลลิเมตร ตรงนี้ สี่มิลลิเมตร ถังน้ำมันตรงนี้ก็ สี่มิลลิเมตรหมดเลยนะฮะ แล้วก็เกราะตรงนี้ สี่มิลลิเมตรครับ เอ็กซเรย์ภายในตัวรถ Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง นะครับ ก็จะมีแผ่นเกราะอยู่ด้วยนะฮะ ตรงนี้ครับ สิบเจ็ดมิลลิเมตร แล้วก็ตรงนี้ สิบเจ็ดมิลลิเมตร เช่นเดียวกันนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นกระสุนนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้หมดเลยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นเครื่องยนต์อยู่พร้อมกันกับถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ Transmission ตรงนี้ แล้วก็หม้อน้ำข้างบนตรงนี้ครับ Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง ก็จะมีพลรถด้วยกันทั้งหมด สี่ นายนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น driver ข้างบนตรงนี้เป็น gunner อีกฝั่งหนึ่งเป็น loader นะ แล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็น commander ครับผม โดยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดศูนย์ ตันนะครับ Engine Power สูงสุดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ เอช พี รอบอยู่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม Max Speed ความเร็วสูงสุด สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในการถอยหลังนะครับจะอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาดูชนิดกระสุนของ Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง กันหน่อยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นกระสุน เอ พี ซี บี ซี Shot Mark หนึ่ง นะครับ ในมุมศูนย์องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร สามสิบ องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร แล้วก็ หกสิบ องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ มิลลิเมตร นะครับผม ความเร็วของกระสุนนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เมตรต่อวิ ถัดมาก็จะเป็นกระสุน เอ พี ดี เอส ครับผม Shot Mark สาม ในมุมศูนย์องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร สามสิบ องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตร หกสิบ องศาเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า มิลลิเมตรครับ โดยจะมีความเร็วของกระสุนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรต่อวิ แล้วก็ชนิดที่สามก็จะเป็นกระสุน เอช อี นะครับผมในมุมศูนย์องศา สามสิบ องศา หกสิบ องศาเจาะเกราะอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตรทุกระยะนะครับ มีมวลอยู่ หนึ่ง จุดหนึ่งสาม กิโลกรัมนะครับผม โดยความเร็วของกระสุนจะอยู่ที่ หกร้อย เมตรต่อวิ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นกระสุน smoke นั่นเอง มาดูจุดเด่นและจุดด้อยของ Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง กันหน่อยนะครับผม จุดเด่นอย่างแรกเลยก็จะเป็นเกราะตรงตัวถังนะครับผมที่มีเกราะหลายชั้นพอสมควรนะครับทำให้มันมีความหนาเทียบเท่ากับ Centurion Mark สิบ เลย และจุดเด่นของ Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง ก็จะเป็นในเรื่องค่าซ่อมครับผมที่ค่อนข้างถูกเลย เพราะว่าเป็นรถถังพรีเมียมนั่นเองครับ เมื่อเทียบกับตัว Centurion ในรุ่นอื่นๆแล้วเนี่ยอยู่ที่หลักหมื่นอัพเลยนะครับ แต่คันนี้จะอยู่เพียงแค่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ Silver Lion เท่านั้นนะครับในโหมด Real Life ส่วนจุดเด่นอื่นๆก็จะเป็นเหมือนกับตัว Centurion Mark สาม นะผมไม่ว่าจะเป็นเกราะตรงป้อมปืนนะครับที่ค่อนข้างหนาแต่ข้างบนตรงนี้ยังคงยิงได้อยู่นะผมบนป้อมปืนตรงนี้ยังบางอยู่ แล้วก็กระสุน เอ พี ดี เอส ที่ทรงพลังนะแล้วก็วิ่งเร็วด้วย มีมุมกดดีนะครับผมลบสิบโผล่ไปแค่ป้อมปืนก็ค่อนข้างดีเลยครับผม แล้วก็ความคล่องตัวนะครับในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ตอบสนองค่อนข้างดี ในส่วนของจุดด้อย Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง นะครับผมถึงแม้ว่าจะมีความคล่องตัวนะในการตอบสนองที่ค่อนข้างดี แต่ความเร็วในการเดินหน้านะครับก็ยังคงระทวยกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยิ่งในรุ่น Mark ห้าทับหนึ่ง ที่มีน้ำหนักเยอะกว่าก็ยิ่งอืดไปใหญ่เลย แล้วก็จุดเสียใหญ่ๆของ Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง ก็คือไม่มี Smoke Grenade Launcher ตรงป้อมปืนตรงนี้นะครับเหมือนกับในตัว Centurion รุ่นอื่นๆนะครับผมใน Battle Rating ในระดับเนี้ยนะครับผม เจ็ดจุดสาม ขึ้นไปเนี่ย Smoke ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับผมมีเพียงแค่กระสุน Smoke อย่างเดียวนะครับถ้าหากปืนพังเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาพังตัวแล้ว แล้วก็จุดด้อยต่อมาของ Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง ก็จะเป็นถังน้ำมันที่อยู่ด้านท้ายตัวรถตรงนี้นะครับผมซึ่งทำให้เวลา Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง หันป้อมปืนไปใช่ไหมฮะไปทางที่ด้านหลัง เขาจะไม่มีมุมกด เพราะว่ามันติดถังน้ำมันที่อยู่ด้านหลังนะครับผมนี่ฮะกดไม่ได้นะครับผมโอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชม gameplay กันหน่อยละกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกับเจ้า Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง raac คันนี้ครับ ฮัลโหล โอ้ย มาอะไรตรงนี้เนี่ย ปืนร้อยห้าสิบเลยนะ รุมบา เสียงรถ ด้านล่าง B เราโดนยึดนะ สี่สี่ กดจ้ะ โอเค ยิงก่อน อ่ะ ตรง C ที่เขาจะเข้ายึดพังไปแล้วนะฮะ Tiger Tiger สอง ไปคันแล้วครับ เรียบร้อยครับ ที สี่สิบสี่ ซี ยังคงมีอยู่นะ โอเค เค วี สอง <laughs> ปืนพังครับ แล้วเปิดหนึ่ง ถอยขึ้นไปอีก อย่างนั้นแหละ สวยงาม เรียบร้อยครับ มุมหินตรงนี้ โอ้ย ปืนลั่น ตรงนี้นะฮะ มีอยู่ บนเนินมีอยู่หนึ่งคัน โอเค ใช่ด้วยครับ อยู่นี่ อยู่นี่ รีโหลด มันเป็น สตุมแพนเซอร์ ไฟไหม้ครับ บูลด็อก โอเค บล็อกได้ ใช้กระสุน เอ พี ซี บี ซี ครับผม <laughs> สะเก็ดยังไม่พอ ผมจะยิงให้กระสุนที่อยู่ด้านหลังเขาระเบิด โอเค ไฟไหม้ตาย นัดเมื่อกี้ก็กระสุนไม่ระเบิดนะ นี่มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละนะครับ สำหรับรถถัง Centurion ยิงแรงไปก็ โอ้โอ <laughs> เรียบร้อยเลย <laughs> คือยิงแรงไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีไปซะทุกอย่างนะ มวลก็น้อยตามอะไรแบบนี้ ฮัลโหล โอเค กระสุนระเบิด เสียงรถมาแต่ด้านหลัง โอ้ไม่โดนกระสุน เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ เอ๊ะ ถามมิชชั่น โอเค ยิงไทเกอร์ที่อยู่ด้านหลัง gunner ขอเล็งงามๆ อ้าว กระสุนทะลุอยู่ดี ยิงแรงจัด โอเคครับ เสียงรถมาด้านหลัง โอเค gunner loader เปลี่ยนชนิดกระสุนครับ อ่ะ วงแหวนป้อมปืนค้าง หันข้างให้อย่างนั้นแหละนะ โอเค เพื่อนเราที่ตามก้นเรามาด้านหลังเพิ่งพังไป ยิงไทเกอร์ยิง โอเค ค่อยๆหน่อยครับ เช็คดูด้านหลัง ด้านหน้า บูลด็อก เดี๋ยวด้านข้าง โอ้ย อยู่กันเป็นบอยแบนด์เลย ตรงนี้ฮะ เพื่อนเรา นั่นไง ด้านหลัง <laughs> เยอะมาก โอเค เอช เอส หนึ่งสองเก้า เจ้าเป็ดน้อย มีด้านข้างตรงนี้ครับ เพื่อนเราสปอตไว้อยู่ อ๋อ น่าจะโดน Super Pushing ยิงไปละ โอเค ปัญหาหลักคือเราไม่มีกำลังพอที่จะบุกไป A <laughs> A โล่งมากครับ ต้องค่อยๆเคลียร์ไป ก่อนสกอร์หมดด้วยนะ โอเค Engine ด้านหลังเป็น King Tiger ครับ เปลี่ยนชนิดกระสุน โอเค เอ้า โอเค Gunner โดนเกราะแข็ง reload เรียบร้อยฮะ Snapshot ไป โอ้ เอ่อ มีคันเหรอ โอเค ซ่อมปืนก่อนครับ สิบสองวิ สกอร์ก็จะหมดแล้ว คงไม่น่าทัน รถ Centurion ก็กว่าจะเข้าไปยึดได้ มีด้านหลังด้วยนะ เยอะเลยครับ โอเค เอา เอาจนได้อะด้านหลังครับ Tiger P ก็ยิงไปเจ็ดครับผม ยิงเครื่องบินไปหนึ่ง หน้ามีชัก แล้วก็เอาด้านหลังก่อนครับ แล้วเปิดหนึ่ง แรง โอเค แล้วก็ชัก Tiger ทำ mission gunner โอเคครับ ด้านข้าง โอเค ไม่มีนะ เห็นตรงนี้ อยู่คันหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน นี่เพื่อนเราสปอตให้อยู่ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง Tiger Loader ฮะ โอเค Gunner Commander ติดปืน ติดมุม ยากยิงเย็นซะเหลือเกิน เออ นี่แหละ โอเค มี เอส พี เอ น่าจะอยู่ด้านล่างเนินตรงนี้ครับ เดี๋ยวรีบขึ้นไปก่อนแล้วกัน อันตราย จะได้อ้อมเข้าด้านหลัง เนี่ย ยิงไทเกอร์ ยิงเพื่อนเราไป โอเค nice บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า ติดระเบิดด้วยนะเมื่อกี้ King Tiger ครับ โอเค แล้วเปิดอยู่ตรงเนินพัง เอ๊ะเห็นป้อม King Tiger เมื่อกี้ไวๆ หลบไปไหนแล้ว ด้านหน้าครับ นี่ไง กระสุนไม่ระเบิด โอเค นัดนี้รู้เรื่อง ตรงนู้นนะ King Tiger พันสอง อืม วัดระยะพันสองไม่ใช่ ประมาณพันห้าพันหกอะ โอเค Engine ครับ พันแปด Mission โอเค ยกขึ้นนิดนึง อ่ะ เข้าป้อมปืนครับ ต่ำลงนิดให้โดนกระสุน เข้าซอกคอ โอ้โหย ไปอีกคนละทิศเลย เลงตรงหนึ่ง เป๋ลงล่าง อ่ะ ตรงนู้นครับ อ๋อ อันนี้พันแปดก็น่าจะประมาณสักสองพัน โอเค เมื่อกี้ผมเล็งไปสองพันสี่ ประมาณ เอ่อ สองพันสาม โอเค โดนฮะ หัวนิดหนึ่งก็กดลงมา กระสุน เอ พี ซี ผมหมดแล้วนะ เอ พี ซี อาร์ แหมเขาถอยหลบ เหลืออยู่สองนัด อ่าโอเค Axis ไปครับ ยิงไปห้า โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเจ้า Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง RAAC คันนี้ครับผม ก็เป็นของรางวัลใหญ่จาก Battle Pass Season สอง ที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับผม เมื่อเทียบกับ ที สิบ เอ ของ Battle Pass Season แรก มีค่าซ่อมที่ค่อนข้างถูกนะครับ เมื่อเทียบกับสเปคของตัวรถแล้วเนี่ย มันควรจะอยู่หลักหมื่นอัพนะครับผม แต่ปรากฏว่าอยู่เพียงแค่หลักพันเท่านั้น สามารถใช้ในการปั่นแรงหนึ่งจนถึงแรงหกเลยนะผมก็ถือได้ว่าเป็นรถจากกิจกรรม Battle Pass ที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกคันหนึ่ง โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะผม ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ